แมนยูทำได้จมเรือใบคว้าแชมป์ FA แฟนผีเสียงแตกเทนฮากอยู่หรือไป ผลฟุตบอลเมื่อคืนที่ผ่านมาครับเรียกได้ว่าเป็นการพลิกล็อกพอสมควรครับเมื่อแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดชนะแมนซิตี้ไปได้ 2-1 ผงาดคว้าแชมป์ FA ครับมาครองเป็นสมัยที่ 13 ได้สำเร็จครับโดยก่อนเกมครับไม่มีใครคาดคิดว่าแมนยูในสภาพทีมแบบนี้ครับจะชนะแมนซิตี้ได้ครับเพราะว่าการจัดตัวเนี่ยก็มีปัญหาครับแม้ว่าเมื่อคืนครับจะได้ลิซันโดมาร์ติเนสกับราเฟลวารานกลับมายืนเป็นเซนเตอร์ตัวจริงแต่ว่ากองกลางตัวหลักอย่างกาเซมิโร่เนี่ยมีอาการบาดเจ็บจนไม่มีชื่อเลยนะครับทำให้เมื่อวานนี้ครับเทนฮากก็ต้องจัดแผนใช้กองกลางลงไปเยอะหน่อยทั้งอัมราบัตทั้งคอบบี้เมนูทั้งสกอตแม็กโทมิเน่ครับแล้วก็เล่นรับเล่นแบบรถบัสแล้วก็โต้กลับเอาครับแต่ว่าโชคดีครับที่กองหลังอย่างยอตโก้กวาดิโอเนี่ยไปแจกส้มนะฮะส้มตกส้มหล่นกลางสนามทำให้การาโชเนี่ยหลุดเข้าไปยิงก่อนครับหลังจากนั้นคอบบี้เมนูยิงเป็น2-0ครับสุดท้ายเนี่ยซิตี้จะมาตีตื้นได้1ลูกก็จริงแต่ว่าไล่ไม่ทันจบเกมครับแมนยูก็ผงาดคว้าแชมป์เป็น FA ครับสมัยที่ 13 ไปได้ครับหลังจบเกมครับมีสถิติต่างๆเกิดขึ้นมากมายครับไม่ว่าจะเป็นการแพ้นัดแรกในรอบ 400 กว่าวันของแมนซิตี้ที่มีโรดี้ลงสนามครับโรดี้เนี่ยลงสนามให้แมนซิตี้เมื่อไหร่เนี่ยซิตี้ไม่แพ้มาเกินปีหนึ่งครับแต่ปรากฏว่าเทนฮากก็ทำได้ครับพาแมนยูชนะทีมของเป๊ปได้แล้วก็เป็นการพ่ายแพ้นัดแรกในรอบ 30 กว่านัดด้วยเสียสถิติหลายต่อหลายอย่างครับแล้วก็เป๊ปเนี่ยเวลาพาทีมเข้าชิงบอลถ้วยที่ประเทศอังกฤษเนี่ยไม่เคยแพ้ครับก็มาแพ้ครั้งแรกให้กับแมนยูเหมือนกันทำให้หลังจบเกมครับแฟนๆผีแดงก็เริ่มเสียงแตกครับคือก่อนเกมมีกระแสข่าวว่าเทนฮากจะโดนปลดแน่ๆครับแต่พอพาทีมได้แชมป์เนี่ยแฟนผีบางคนก็อยากจะให้โอกาสเพราะว่าปีนี้เนี่ยตัวมันเจ็บเยอะเหลือเกินดังนั้นเนี่ยถ้าเทนฮากได้ทำทีมต่อในสภาพทีมที่พร้อมกว่านี้อาจจะดีขึ้นก็ได้ส่วนแฟนผีบางคนก็ยังยืนยันว่าแม้ว่าจะได้แชมป์แต่วิธีการเล่นมันไม่ได้ก็อยากจะปลดเหมือนกันซึ่งตอนนี้แฟนผีหลายคนก็เสียงแตกดังนั้นเนี่ยคลิปนี้ก็อยากจะถามแฟนผีแดงหลายคนครับว่าคุณคิดว่าเทนฮากดีพอที่จะไปต่อหรือพอแค่นี้ก็ลองเมนบอกกันหน่อยนะครับถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องไว้ด้วยพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ